โซเชียลสแกน
เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ มีข่าวคนกินคางคกแล้วเสียชีวิตแบบปริศนา ได้แพร่กระจายลงโลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่างรวดเร็วค่ะ หลายคนต่างให้ความสนใจเป็นอย่างมาก จนกระทั่งตั้งคำถามขึ้นมาว่าทำไมกินคางคกแล้วจึงเสียชีวิต วันนี้นะคะเราจะไปหาคำตอบกันอย่างแท้จริงกับเรื่องจริงโซเชียลสแกนเรื่องนี้ค่ะ
น้อยโอ้ยพ่อปวดท้อง โอ้ย น้อยโอ้ยน้อย โอ้ยปวดท้องเป็นอะไรปวดท้องจังเลยปวดท้องลูกโอ้ยน้อยปวดท้องโอ้ยเจ็บจังเลยโอ้ย
เกิดเรื่องเศร้าขึ้นที่หมู่บ้านประดู่ ตำบลและอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่าน เมื่อจู่ๆมีชาวบ้านตายแบบปริศนาถึง2คนด้วยกัน ทำให้บรรยากาศที่หมู่บ้านแห่งนี้เต็มไปด้วยความโศกเศร้า และต่างพากันสงสัยถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก
ทางญาติพี่น้องเนี่ยคือบอกว่าวูบแล้วเสียชีวิตไปนะฮะทางทีมโรงพยาบาลออกไปตรวจสอบดูก็คิดว่าน่าจะเสียชีวิตจากในเรื่องของโรคประจำตัวของเขานะครับคนไข้คนที่2เป็นผู้ชายอายุประมาณ60กว่าปีนะฮะเข้ามาที่โรงพยาบาลด้วยเรื่องว่ามีการปวดแน่นท้องนะครับแล้วก็มีอาเจียนผู้ป่วยก็เสียชีวิตทันทีหัวใจหยุดเต้นเลยนะครับเราก็พยายามช่วยกู้ชีพแต่ไม่ทันนะครับผู้ป่วยก็เสียชีวิตในที่สุด
ย้อนไปเมื่อช่วงเย็นของวันที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมา ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่ว่างเว้นจากการทำงานในวันนั้น อาศัยช่วงเวลาเย็นมานั่งจับกลุ่มกัน เพื่อดื่มสุราเหมือนทุกๆ ครั้ง หนึ่งในนั้นเห็นคางคกจึงคิดอยากจะจับมากิน ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ พวกเขาก็ไม่เคยจับมันมากินก่อนเลย จากข่าวลือที่ว่าคางคกกินได้ หากเราดึงเส้นเมามันออก ทำให้พวกเขากลุ่มนี้จึงอยากที่จะลองกินคางคกตัวนี้มากเป็นพิเศษ โดยที่ไม่รู้เลยว่ามันกำลังจะมีอะไรเกิดขึ้นกับพวกเขา
โอ้ลิ้นเหล่าไม่กินนะ
เขาเอามาย่างค่ะ เอามาย่างกิน แต่มีตับมีไข่ด้วย เขาไม่เอาออกไง แต่จริงๆแล้วถ้าเขากินให้ถูกวิธีก็เขาล้างท้องอะไรหมด เอาออกเอาไส้เอาอะไรออก แต่เขาไม่ออก
หลังจากที่ย่างจนสุก พวกเขาก็ไม่รีรอที่จะหยิบคางคกมากินทันที โดยที่พวกเขาไม่รู้ว่าการกินคางคกในครั้งนี้ เขาจะได้รับเอาสารอะไรบางอย่างเข้าไปด้วย
จังซี่มันก็กินได้อยู่เด้
จากนั้นพวกเขาก็ใช้ตะแกรงที่ย่างอันเดียวกันนี้ไปย่างไก่เพื่อให้ลูกหลานพวกเขากินต่อ
กินเมาได้ที่ก็ตีเมียได้เจ้าน่ะ กินเหล้าเตะเมียกินเบียร์เตะหมา เข้มบ่
ปิ้งไอ้นั่นสุกแล้ว แล้วก็เอาไก่มาปิ้งอีก พอดีลูกหลานมาก็กิน กินไม่ใช่กินคางคกนะก็กินไก่นั่นแหละแต่มัน ย่างอะไร มันคงติดอยู่ตะแคงนั่นแหละ
ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมง ทุกคนเริ่มมีอาการแปลกๆเกิดขึ้นกับตัว โดยเริ่มจากมีอาการปวดท้องอย่างรุนแรง คลื่นไส้ อาเจียน ส่งผลให้หนึ่งในนั้นต้องเสียชีวิตลงที่บ้านของเขาเองทันที ส่วนอีกคนญาติส่งไปยังโรงพยาบาลทุ่งช้าง แต่ก็ไม่ทันที่แพทย์จะทำการรักษา เขาก็เสียชีวิตเพิ่มไปอีกหนึ่งคน
โอ้โห จุกจุกยังไงไม่รู้เจ็บเจ็บท้องลูก
พ่อเป็นไร เป็นอะไรพ่อไปกินอะไรมา
กินเหล้า
ผู้ป่วยรายแรกที่เสียชีวิตเนี่ย เขาเสียชีวิตคาบ้านเลยนะครับ รับประทานตอนประมาณสัก4 โมงเย็นเสียชีวิตประมาณสัก6 โมงครึ่งนะครับอยู่ๆก็คือเสียชีวิตไปเลยอันนี้เนี่ยก็คือน่าจะเป็นเกิดจากพิษของคางคกโดยตรงนะครับซึ่งทำให้เสียชีวิตได้ค่อนข้างเร็วประกอบกับที่ผู้ป่วยที่เสียชีวิตรายแรกเนี่ยเขาทานคางคกเข้าไปปริมาณมากประมาณสัก3 ทุ่มได้นะฮะก็มีอีกคนหนึ่งนะครับผมคนไข้คนที่2เป็นผู้ชายอายุประมาณ60กว่าปีนะฮะเข้ามาที่โรงพยาบาลด้วยเรื่องว่ามีการปวดแน่นท้องนะครับแล้วก็มีอาเจียนนะครับแต่สังเกตว่าตอนที่อยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยก็มีอาเจียนตลอดนะครับแล้วก็มีน้ำลายเยอะ นะครับแล้วก็พอสักประมาณเกือบตีหนึ่งเนี่ยคนไข้บ่นว่ามีอาการแน่นหน้าอกนะครับแล้วก็รู้สึกใจสั่นนะ ทางทีมงานของโรงพยาบาลเนี่ยเราก็ได้ไปซักมานะครับก็พบว่าญาติบอกว่าคนนี้กิน ตอนแรกบอกกินตับคางคกนะครับ ซึ่ง ตับคางคกเนี่ยเขาไปกินกับผู้เสียชีวิตคนแรกนะครับ
ส่วนคนสุดท้ายที่กินคางคกด้วยกันในวันนั้น และเด็กอีก2คนที่ได้กินไก่ไป ก็เริ่มมีอาการแปลกๆเหมือนกัน โดยเริ่มจากอาการคลื่นไส้ อาเจียน และเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลทุ่งช้างทันที โชคดีครับที่แพทย์สามารถช่วยเหลือทั้ง3เอาไว้ได้ทัน เนื่องจากหนึ่งในนั้นกินคางคกในปริมาณที่น้อยทำให้ไม่ส่งผลอะไรต่อร่างกายมากนัก
ก็พบว่า 3 คนที่มาเนี่ยก็คือผู้ชายคนที่อายุ 40 กว่า แล้วก็เด็ก 2 คนเนี่ยอาการดีขึ้นเป็นลำดับ แล้วก็ในเรื่องของหัวใจหรือพิษคางคกเนี่ยไม่น่ามีแล้วนะครับ ทางเราก็เลยได้ให้ ผู้ป่วยทั้ง 3 คนนี้ออกจากโรงพยาบาลไป
หลังจากเหตุการณ์นี้จบลงด้วยการสูญเสียคนในหมู่บ้านประดู่ ทำให้ชาวบ้านหลายต่อหลายคนต่างสงสัยถึงเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ทันที เนื่องจากชาวบ้านที่นี่เชื่อกันว่าคางคกเป็นสัตว์ที่กินได้ ถ้าหากทำมันถูกวิธีจึงไม่น่าจะเสียชีวิตเพราะการกินคางคก ผ่านไปไม่กี่วันเรื่องนี้ก็ตกเป็นข่าวดังในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กทันที ทำให้หลายคนสงสัยว่าทำไมการกินคางคกแล้วตายทั้งๆที่เอาเส้นเมาออกแล้ว
ที่เราเห็นแล้วก็ พบว่าถูกกินมากที่สุดเนี่ยก็คือคางคกบ้าน มันก็มีลักษณะก็คือผิวหนังสีน้ำตาลอมเทา มีตะปุ่มตะป่ำขึ้นตามตัวทั่วไป ลักษณะต่อมพิษที่สำคัญเนี่ยก็คืออยู่ด้านหลังลูกตา เราเรียกว่าพาโรติดแกน ก็คือตามันแล้วมันจะมีตุ่มอยู่ข้างหลังใหญ่ๆ ลักษณะน้ำพิษข้างในเนี่ยก็จะเหมือนน้ำยางพารา คือเป็นสีขาวๆ แล้วก็ลักษณะเป็นครีม สารพิษดังนี้ก็คือถ้าเกิดโดนมือเนี่ยก็จะเจ็บปวดระคายเคือง แต่ว่ามันก็จะดีขึ้นไปเอง แต่ถ้ากินเข้าไปเนี่ยพอมันดูดซึมเข้ากระแสเลือดแล้วเนี่ยมันก็จะหน้ามืดวิงเวียนใจสั่น อาเจียน ตาผ้ามัว หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ หมดสติ และยิ่งถ้าเกิดว่ากินเหล้าด้วย เสพยาด้วย ร่างกายอ่อนแอด้วย พอรับสารพิษเข้าไป มันก็จะออกฤทธิ์เร็ว รุนแรง แล้วก็อาจจะเสียชีวิต ที่ชาวบ้านเข้าใจว่า มันมีเส้นเมาเนี่ย ความจริงในตัวมันน่ะก็มีเส้นเต็มหมดแหละ เพียงแต่ว่า สารพิษหลักเนี่ยมันอยู่ที่ผิวหนัง และเครื่องในบางส่วน เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่แบบเอาออกมาแล้วกินได้อะไรเงี้ย คือบางคนเนี่ย ทนต่อพิษไม่เท่ากัน บางคนทนมาก บางคนทนน้อย บางคนแบบว่า รอดตายครั้งนั้นไปก็ไปบอกเล่าต่อ คนอื่นไปทำตามปรากฏตาย เขาก็ไม่รับผิดชอบ พิษที่อยู่ในสัตว์แล้วมันวิวัฒนาการมาเนี่ย มันไม่ถูกทำลายง่ายๆด้วยความร้อนหรอก เพราะว่า สัตว์พวกนี้มันพัฒนาพิษเพื่อป้องกันตัวเอง แล้วพิษเนี่ยมันไม่ใช่โปรตีน ไวสารพิษ ไม่ว่าจะเป็นผัดเป็นย่างเป็นอะไรเงี้ย มันยิ่งทำให้พิษเนี่ยเข้มข้นเพิ่มมากขึ้น เพราะส่วนประกอบที่เป็นน้ำมันระเหยไปด้วยความร้อน เพราะนั้นเนี่ย เท่ากับเราเนี่ยได้รับพิษเข้มข้นเข้าไป
เรื่องแบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้น หากเราไม่นำสิ่งที่มีพิษเข้าสู่ร่างกาย การสูญเสียก็จะไม่เกิดขึ้น หากเราเชื่อและทำตามคำแนะนำของหมอหรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุข อย่างไรก็ตามเพื่อความปลอดภัยต่อตัวเองและคนรอบข้าง หยุดเมนูเปิบพิสดารนี้เสียทีครับ อาหารอย่างอื่นในบ้านเรายังมีให้กินอีกเยอะแยะมากมาย ที่จะให้เราเลือกกิน เพราะถ้าหากคุณยังไม่หยุดกินคางคก แน่นอนครับ คุณอาจเป็นรายต่อไป
คือผมเนี่ยห้ามไม่ได้เรื่องการกินตามประเพณีหรือกินตามที่ครอบครัวบอกต่อกันมา แต่ว่าสิ่งที่ผมจะบอกได้เนี่ยก็คือว่ากินแล้วมันตาย ขอให้หยุดกินถ้าไม่อยากตายแค่นั้นเอง
ก็ขอย้ำเตือนกันอีกครั้งนะคะว่าคางคกเป็นสัตว์มีพิษร้ายแรงทำให้เสียชีวิตได้ เพราะฉะนั้นถ้าเลี่ยงได้ก็อย่าไปกินมันเลยค่ะ หรือไม่เราก็ควรจะหยุดเมนูเปิบพิสดารแบบนี้นะคะ เรื่องร้ายๆจะได้ไม่เกิดขึ้นกับคุณค่ะ
โครงการสิงห์สร้างสรรค์คนทีวีปี 11 ผลงานนักศึกษาทีม Smart Trio มหาวิทยาลัยทักษิณ
หน้าแล้งนี่ลำบากจังกี่เดือนแล้ว5-6 เดือนแล้ว น้ำไม่มีจะใช้ที่
น้ำอาบก็ไม่มี คนที่มีลูกอ่อนลูกเล็กลูกแดงนี่จะซักผ้าซักอะไรก็ลำบาก
จากสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชน ทำให้บังเลาะ หนุ่มใหญ่วัย 48 ปี ซึ่งมีอาชีพรับจ้างขุดบ่อน้ำตื้น มีประสบการณ์ในการขุดบ่อไม่น้อยกว่า 30 ปี อาสาลงแรงช่วยเหลือชาวบ้านในชุมชนต่างๆ จากการขาดแคลนน้ำ ด้วยการชักชวนญาติพี่น้องของตน ช่วยกันพัฒนาบ่อน้ำที่รกร้างของชุมชน ให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง
ไม่ว่าพี่น้องประชาชนชาวบ้านหรือว่ากับไม่ว่าคนไหนครับการทำความดีกับ บางโลกคิดว่าคือเป็นสิ่งแต่ว่าเราตอบแทนบุญคุณของแผ่นดินนะครับ คือเราไม่อยากให้คนได้เราแรงน้ำใจเช่นว่าเหมือนบางโลกมาทำบ่อวันนี้ครับบางโลกก็ไม่ได้แรงว่า ต้องหนึ่งรู้ได้ว่า บางโลกก็ต้องช่วยครับอันคือเป็นการแต่ว่าไม่แรงน้ำใจครับ
น้ำในบ่อที่ได้จากแรงกายแรงใจของบังเลาะและครอบครัว ทำให้ชาวบ้านสามารถนำไปใช้ประโยชน์ พัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองและชุมชนให้ดีขึ้น
ภูมิใจที่เขามาช่วยรื้อบ่อหรือทำที่ทำพัฒนานี่ก็ดีเลย
ขอบคุณบางเลอมากๆและที่ก็มาช่วยเหลือน้ำให้กับกินและกับพี่น้องได้กินนะตามหน้า
เหนือสิ่งอื่นใด การได้ช่วยเหลือสังคมจากสิ่งที่ตนเองรัก ถือเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและน่าภูมิใจ เหมือนเช่นบังเลาะและครอบครัว เริ่มต้นจากสิ่งใกล้ตัว ความรู้ที่ทำเป็นอาชีพ บวกกับจิตใจที่อยากจะช่วยเหลือชุมชนและสังคม ให้ขับเคลื่อนต่อไปได้อย่างมีความสุข
บางล้อนี่เป็นพี่ชายที่หลักช่วยเหลือหลักในสังคมหลัก การเลือบอขุดบอนะครับ
ในทีมงานของเมืองเลาะ ทุกคนก็ไม่ใช่มีความรู้อะไรแต่อยากจะทำดีเพื่อถวายพ่อหลวงของเราประชาชนของพ่อหลวงจะได้มีน้ำใจน้ำกินเพื่อตีรกรางจะได้มีน้ำใจ
และนี่ก็คือความภาคภูมิใจของคนในครอบครัวที่มีต่อบังเลาะ ชายผู้มีจิตใจอยากจะช่วยเหลือสังคมอย่างมุ่งมั่นและตั้งใจ
ถึงมันจะแรงกับไฟแรงแต่ว่าคนเราถ้าไม่แรงน้ำใจครับบางเราคิดว่า น้ำใจเราอยู่ที่ไหนครับถ้าเราต้องช่วยกันกับ อาจจะอยู่ไปกันได้นะครับ
โครงการสิงห์สร้างสรรค์คนทีวีปี 11 มอบทุนการศึกษามูลค่า 10,000 บาทให้กับทีม Smart Trio ครับ บันทึกสุดท้าย มาลีดวงดี เรื่องจริงผ่านจอ